สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง KappaBoi และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Moonlight Blade พร้อมกับอัปเดตใหม่ในวันนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตในวันนี้จุใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอเทมใหม่ต่างๆ ของในร้านค้าหรือแม้กระทั่งโหมดใหม่ให้เพื่อนๆในกิลด์นั้นได้ไปร่วมสนุกกัน และสุดท้ายแล้วผมก็มีโค้ดมาแจกเป็นช่วงๆในคลิปนี้อีกด้วย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับ และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแจกโค้ดล็อตแรกกันก่อนเลยละกัน ซึ่งโค้ดพวกนี้เพื่อนๆก็สามารถ redeem ได้มากสุด 5 โค้ดต่อ ID และสำหรับใครที่สงสัยว่าโค้ดมีอะไรบ้าง ไอเทมก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ตั๋ววีรชน 2 ใบ ศิลาชำระ 10 ชิ้น ตำราวีรชน 3 10 ชิ้น เศษคัมภีร์ฟ้า 6 ชิ้น และทั้งหมดนี้นะครับมีมูลค่ารวมประมาณ 596 CV หรือประมาณเกือบๆ 300 บาทเลยนะ และเพื่อนๆก็สามารถ redeem ได้ถึง 5 โค้ดต่อ ID เลยนะครับ บอกเลยว่าแจกเยอะและง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะ และในวันที่ 24 สิงหาคมนี้หรือก็คือวันนี้นะครับ ทางเกมเองก็ได้จัดโปรโมชั่นนะครับในร้านค้า ซึ่งจะมีถุงนำโชคใหม่ถึง 2 ถุงด้วยกัน และสำหรับคนที่ยังดัน CP ไม่สุดนะครับ และยังอยากจะดันต่อ ทางเกมเองก็ได้เพิ่มแพ็คใหม่ถึง 3 แพ็คด้วยกันนะครับ ได้แก่แพ็คอุปกรณ์เสริมพลัง แพ็คตำราวีรชน และกล่องเศษรูน และทั้งหมดนี้ก็สามารถซื้อได้ด้วยการใช้เพียงแค่ตั๋วฟ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะ และอย่างที่เพื่อนๆรู้ๆกันอยู่ว่าทางเกมเองเร็วๆนี้ก็จะจัดทัวร์นาเมนต์ Battle Royale ครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วการเพิ่มค่า CP และ Status ต่างๆนะ ตอนนี้มันสำคัญมากๆนะครับ ในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำระบบขัดเกลาอาวุธ ที่เพื่อนๆจะสามารถปลดล็อกได้เมื่อเพื่อนๆมีเลเวล 51 ซึ่งระบบการขัดเกลานี้นอกเหนือจากที่จะเพิ่มค่า status ให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกแล้ว ก็ยังมีโบนัสเซตอีกด้วยนะครับ และสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใช้ในการขัดเกลาก็จะเป็นทางด้านของหินเสริมพลังสำหรับการขัดเกลาอาวุธ และไหมเสริมพลังสำหรับการขัดเกลาอุปกรณ์ป้องกัน และอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่านอกเหนือจาก status แล้วก็ยังมีโบนัสเซตอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ควรอัพอุปกรณ์ทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะครับ และนี่ก็คือโค้ดล็อตที่ 2 นะครับสำหรับใครที่ยังดูอยู่ก็เอาไปเลย แล้วผมก็จะแจกอย่างนี้ทั้งคลิปเลยนะ และนอกเหนือจากนี้นะครับทางเกมเองก็ยังเพิ่มความท้าทายใหม่ๆให้พวกเราอีกด้วย ซึ่งก็คือดันบอสโลกและดันบอสฝ่ายสำหรับดันบอสโลกจะเกิดขึ้นทุกๆวันอังคารตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม 15 เมื่อถึงเวลาบอสโลกก็จะเกิดตามจุดเกิดของเขาในแต่ละ map ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำให้แต่ละกิลด์นั้นเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถึงเวลานะครับ เพราะนอกเหนือจากการที่เพื่อนๆจะได้ช่วยกันสังหารบอสแล้ว กิลด์ที่สร้างความเสียหาย damage ได้สูงสุดอันดับ 1 ถึงอันดับ 3 ก็จะรับของรางวัลมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่ EXP ยันของใช้อัปเกรดตัวละคร เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ เอ้าแจกโค้ดล็อต3เอาไป และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของศึกบอสฝ่ายที่จะเกิดขึ้นทุกๆวันพฤหัสตั้งแต่ 3 ทุ่มยัน 3 ทุ่ม 45 และสำหรับวิธีการเล่นก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆจะต้องปกป้องบอสฝ่ายตนเอง และกำจัดบอสฝ่ายศัตรูเท่านั้น และสำหรับการแบ่งฝ่ายก็จะเป็นดังนี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ฝ่ายหลักๆ ตำแหน่งบอสฝ่ายยอดสวรรค์ และตำแหน่งบอสฝ่ายมังกรคราม และสำหรับของรางวัลในกิจกรรมนี้แจกให้กับทุกคนที่เข้าร่วมนะครับ แต่สำหรับคนที่สร้างความเสียหายให้กับบอสได้ก็จะมีรางวัลเสริมอีกด้วยนะครับ ซึ่งของรางวัลที่เพื่อนๆมีโอกาสได้รับก็จะเป็นทางด้านของตำลึงเงิน กล่องสุ่มรูน เศษคัมภีร์ม่วง เหรียญเงิน ป้ายชื่อเสียง ศิลายุทธทอง ชิ้นส่วนคัมภีร์ทอง และรูนทองนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดโดยคร่าวๆที่จะมีการอัปเดตมาในวันที่ 24 นี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่จากไปไหนนะครับ ก็เอาไปเลยโค้ดที่เหลือนะครับ แจกหมดนี่เลยครับ หมดหน้าตัก อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยก่อนหมดอายุนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย